ข้าวมากินข้าวก็ไม่ได้ มันทำชอบใจละกลิ้งไปกลิ้งมาละถูฟันละมันก็อ้วกละพุงจวกออกมาแล้วนาจุง
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับก็คืออย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยแล้วก็ผมมีหลายช่องทางมากนะทั้งโซเชียลต่างๆก็ลืมไปฝากกดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอรับชมครับผม
โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมชื่อว่า Amanda the เอาอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านใหม่ดิ Amanda the Adventure ทูนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมบอกตามตรงว่ามันก็เคยมีภาคแรกนะครับ แต่ไอ ไอเกมที่ชื่อว่า Star p e c มันได้ทำการเอามาลงนั่นเองนะ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมไม่ได้เล่นเกมผมไม่ได้เล่นเกมจำลองการเล่นในมือถือมานานเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าแบบผมเล่นน่าจะหลายหลายเกมแหละ อ่ะ ซึ่งในวันนี้นะมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปเชิญรับชมได้เลยครับไปใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือไม่ก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ยิ่งดีนะครับ อืม ก็คุณจะกดหรือไม่กดก็แล้วแต่คุณนะครับไปเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งมันต้องให้กูกด start ใช่ไหม แล้วมันจะให้กู start ตรงไหนกด N ใช่ไหม กด N กูว่าแม่ง start ชัวร์ เอา คือกูเล่นในมือถือ อ๋อเนี่ยมันมีเมาส์อยู่นี่ โอเคครับนี่ กดไปเลย โอเค เรียบร้อย ก็คือมันเล่นใน emulator ว่างั้นนะครับ แล้วเกมนี้คือมันต้องพิมพ์อะไรวะเนี่ยเอ้ยว่าไงครับ คุณเป็นใครเนี่ย
You're Riley, aren't you? Kate and I were really close. She talked about you
อ่า ทุกคนลอง อ่านเลยนะ
so much.
เพราะว่ากูไม่อยากอ่านหรอกครับ
She...
<laughs> ทุก คนลองเลยครับ
She was really proud of you. I guess you've seen some of what she was working on.
ซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะว่าผมไม่ ได้แบบเสียวี
You should get out.
ไอ พี นะ เพราะว่าผมเล่น แบบสดๆ
I know a place you can rest a while and
เลยนะครับ ก็คือแบบดูโฆษณาสองวิได้มาแค่สิบห้านาทีเอง คือเล่นไม่กี่แป๊บเดียวคือน่าจะเวลาน่าจะหมดแล้วมั้งกูว่านะ เออ ไม่รู้แม่งจะหมดตอนไหนไง อ่า เนื้อเรื่องก็เกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะ เหมือนกับเกมทั่วๆไปนี่แหละ อ่า แล้วก็จะมี
Hey,
กูว่า ไอคนนี้น่าเป็นผู้หญิงนะ
hope you got a little sleep.
เพราะว่ามันผู้ หญิงใส่ชุด
You know,
ใส่หน้ากากสีดำปิดหน้านั่นเอง
I was thinking
นะครับ
we should head over to the library.
ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเธอคนนี้คือใครนะครับ
Tell me what happened on the way.
ก็ เนี่ย นี่คือหญิงชุดดำนั่นเองนะครับ
Terrifying.
อ่า เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ
I really hope we find some answers in Kate's office.
ซึ่งเกมนี้มันต้องทำไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ากูเล่นได้แค่สิบห้านาทีเองนะ เพราะผมไม่ได้เสีย วี ไอ พี ซะด้วย ถ้าผมแบบมี วี ไอ พี จริงป่านนี้ผมคงแบบเล่นยาวกว่านี้แล้วนะครับ แต่เวลามันสั้นเหลือเกินนะครับ
Let's move.
โอเคนะ ทุกคนลองอ่านได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็น cutscene นะครับ เห็นปะ เป็น cutscene นะครับ
Okay, let's see if your alt's keyring delivers.
อ่า แล้วก็แล้วมันก็เปิดประตูมาที่ห้องปริศนา น่าจะเป็นห้องสมุดนะผมว่า อ่าฮะ นั่นแหละเจอแล้วครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครับ รอไปก่อนนะครับ อ่าโหลดกำลังโหลดนะครับ โอเค แล้วไงต่อครับพี่ แค่นี้เหรอ
Listen,
อ่า เฮ้ยว่าไงครับพี่
there's something
โอเค ครับ
up there.
ผมรู้แล้วครับ พี่
Drawn to the tapes, and it's very, very dangerous. Please be careful.
อ่าครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยัง เดินไม่ได้นะ
I know this is going to sound super,
เพราะ ว่าผมกำลังอยู่ในโหมด cutscene อยู่เนาะ
but after everything that's happened,
นี่ครับมันก็เอาวิทยุมาให้เรานะครับ ซึ่งมันเอาไว้แบบติดต่อ
I've got an encrypted channel.
เผื่อมีเหตุการณ์ร้ายว่างั้นนะครับ
You go see what you can find in Kate's office.
เออ กู รู้แล้ว
I'll keep watch outside. I'll call you on the two-way if anything comes up.
โอเค ครับ อ่ะ แล้วมันบอกว่าให้กู แล้วมันจะรอข้างนอกนั่นไงกูว่าละ เออ ตอนนี้ผมเล่นได้แค่ประมาณสิบนาทีนะ เพราะว่าผมเล่นไม่นานหรอกครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราอาจจะต่อกันใหม่ก็ได้นะครับ นี่เกมมันก็จะประมาณนี้นะผู้ชม อ่า ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ด้วย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะมัน lag อะไรเนี่ย แต่ก่อนอื่นขอ ขอแบบแคปหน้าจอหน่อยละกันนะครับ คือแบบเวลามันมีน้อยเหลือเกิน คือแบบผมไม่ได้เติม วี พี ไงชม ถ้าผมเติม วี พี ผมน่าจะเล่นยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมเลย อ่ะผมขอแคปรูปไว้ก่อนละกันนะ เอาไว้ทำหน้าปกคลิปนะครับ อ่า แล้วมึงให้กูทำไงต่อวะ กูงง เกมเนี้ย กูเล่นไม่นานหรอกครับ เออ นี่ ตรงนี้ก็จะมีสมุดนะครับ แล้วมึงให้กูกดตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยกูงง เอา เอา <laughs> คืออะไรครับเนี่ย ว้าย โอเค กด กด อันนี้ กด กด ไอ้นี่มันเพื่อย่องนะครับ ซึ่งมึงให้กูทำไงวะ เฮ้ย ตรงนี้มันเหมือนมีไอ้นี่ด้วย เรากดได้ไหม เดี๋ยวผมลองกดดูนะ ลองกดไอ้มั่วๆก่อนนะครับ อ่ากดดู อ๋อไอ้ตรงนี้มันมันเป็นการใส่รหัสนะ ออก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 เฮ้ยออกไงเนี่ย ไอ้เหี้ย เอา เอากูก็กด อ๋อเนี่ย มีเมาส์อยู่ เอาก็กดออกไปดิ อันนี้ผมเล่นใน emulator นะครับ ซึ่งผมเล่นไม่กี่แป๊บเดียวหรอกครับ มันก็ ก็น่าจะหมดแล้วมั้งกูว่านะ คือผมไม่ได้เติม วี พี ไง เพราะว่าแบบมันก็ได้เล่นแค่ได้แค่แป๊บเดียวอะอ่า ดูดิเขาคืออันดับแรกนะครับ เราต้องหาสมุดเพื่อทำการมาปลดล็อกอะไรสักอย่างนะครับ มันน่าจะเป็นแบบ puzzle นะครับ ให้เราแก้ไขนะครับ แต่กูไม่เคยเล่นเกมนี้ไง แต่ผมมาเล่นใน emulator เหมือนแบบเล่นลื่นกว่าเดิมนะ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องหัวเว่ยซิลมี่มันจะเล่นได้แค่เป็น Wi-Fi นะ แต่ว่าผมดันเล่นแบบลื่นได้เฉยเลยนะครับ นั่นแหละครับ เมื่อก่อนนะคือผมคือมันต้องใช้เน็ตเล่นนะ ผมไม่รู้แหละ โอเคครับ แล้วไงต่อครับ แล้ว แล้วมันอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ฮะ กดไม่ได้อ่ะ เอ้า ชิปหายไง เฮ้ย แล้วมึงกดไงวะเนี่ย คือมึงให้กูทำอะไรรอบนี้ มันบอกว่าให้เราหาสมุดนะครับ เฮ้ย ตรงนี้เราสามารถกดได้เฉยเลย โอเคครับ เราก็มาโซเวนะครับ ในห้องสมุดนะครับ คือมันไม่มีอันไหนกดได้เลยอะ แล้วมันจะมีอันไหนวะที่กดได้ เพราะว่าเราต้องหาสมุดใช่ไหมเพื่อทำการไข puzzle นะครับ น่าจะจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยไปดูช่องอย่างคุณอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เออ คือมึงให้กูหาสมุดนี่นะ ยังไงต่อทีนี้ แล้วสมุดอุ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนมีบางอันมันสามารถเอาได้นี่ เดี๋ยวดูดิมันมีอันไหนบ้าง โอ้ สมุดก็เยอะเกินพี่เอ้ย คือใครจะไปจำได้วะ เนี่ยมึงดู คือมึงให้กูทำอะไร เอ้า เวลาในการเล่นแม่งก็เสื่อมหมดไวมากครับ คือผมไม่ได้เติม วี พี ไง โอ้โห ตายแล้วชีวิต กูเล่นให้มันหมดไปเลยแล้วกันนะครับ คือมันให้เราหารหัสใช่ไหม แล้วรหัสมันอยู่ไหนล่ะ โอเคครับ ภารกิจแรกของเรา เราต้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์ก่อนใช่ไหม โอเค เฮ้ โอเค ประมาณนี้ บาบาบา นะครับ แล้วไงต่อ กูกดแล้วเนี่ย กด N ใช่ไหม กด กูกดไปมั่วแล้วอะ อ่ะ กูกดอันนี้อะ แล้วไงอะพี่ เนี่ยกูกดแล้วอะ มีแต่คอมพิวเตอร์ว่างเปล่านะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย คืออะไรกันแน่ กูงง เอ้ยเนาะ กูว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยตอนนี้ หรือว่าเราต้องนั่งโต๊ะก่อนหรือเปล่าวะ โอเค ขอนั่งโต๊ะเก้าอี้หน่อย เอาเหี้ยเก้าอี้แม่งหมุนได้เฉยเลย มึงจะไปหมุนทำไมวะ เก้าอี้ โอ้ อ่า ตรงนี้ มีอะไรวะ ไม่มีเลย โอ้ แล้วกูจะมาทำไมวะเนี่ย ไหนวะ สมุดมึงไม่เห็นมีเลย เฮ้ย ตรงนี้มันสามารถกดได้วะ ไอ้เหี้ยแม่งมันเป็น ไอ้นี่วะ อะไรอะ มันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่วะ แม่เป็นลูกมังกรด้วย มังกร มังกร มังกรทองที่หน้ามึงดิ <laughs> โอเค คือมึงให้กูหาอะไรวะเนี่ย ใครจะไปรู้วะ เนี่ยสมุดแม่งก็โอ้โห นี่มัน อืม หมดคำอะไรครับเนี่ย มันให้หาอะไรวะกูแบบงงแล้วเกมนี้ มันมีบางเล่มอ่ะที่สามารถกดได้นะครับ ผมไม่รู้บางเล่มมันกดได้เปล่า แต่คือกูหาแล้วมันไม่เจออะ อะไรครับเนี่ย มา มันก็มีแต่ไอกระดาษโน้ตเหมือนเดิมเลย แล้วมึงให้กูทำอะไรต่อทีนี้ เดี๋ยวลองหาสมุดอีกอันหนึ่งดูนะครับ ผมว่ามันต้องเป็น puzzle อะไรบางอย่างแน่นอนนะผมว่า คือตัวเมาส์ไม่ขึ้นไง เอางง คือมึงให้หาอะไรเนี่ย ไอเชี่ยงงครับ ไอศาสตร์งงเลยอะอะไรครับเนี่ยงง ไอเหี้ยมา มึงให้กูทำไงทีนี้ตรงนี้มีอะไรเต้ไปหมดเลย ของแต่ละอย่างมึงมี Wi-Fi ด้วยนะ โอเค อ๋อเดี๋ยวนะกด spacebar นี่ว่าเพื่อทำการอ่านนี่เออกูก็งงไอ้เหี้ยงงตั้งนานโอ้โหอะไรครับเนี่ยเออ โอเคก่อนจะรู้ครับแต่แม่งมึงดูเวลาก่อนดิเวลากูแม่งก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ยโอเคผมรู้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีรหัสอยู่นะครับเราต้องไปหาสมุดนะเพื่อทำการมาไขนะครับ อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าเวลาในการเล่นกลัวดิมันหมดไวมากให้มาแค่สิบห้านาทีเองครับ เออแบบ เอาไว้ต่อคลิปหน้านี่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โห ผมติดปัญหาเรื่องไอ้ puzzle นี่แหละ คือผมก็งงนะมึงให้กูกดตรงไหนวะ คือมึงไม่ให้กดแบบกดจิ้มจิ้มนะมันอาจจะมีแบบ puzzle แบบ เฮ้ยรหัสกูกล่องไงวะเนี่ย โอเคตรงนี้ โอ้โหกูงงละอ้าว โอเคกดไปนะครับนี่มันก็จะเป็นรหัสนะครับซึ่งรหัสเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบรหัสแบบใช้หมายเลขป่าวะเดี๋ยวลองกดดูครับ มันกดตรงไหนวะเนี่ยกูงง นี่กดตรงนี้ดู อ๋อนี่ไง มันก็จะเป็นรหัสให้เรากดคลิกนะครับโอ้แต่คือเรายังไม่มีรหัสเลยนะครับ เราไม่สามารถแบบ ผมว่ารหัสน่าจะอยู่ในสมุดนะครับเราก็ต้องหาดูแต่คือเวลาในการเล่นกูมันหมดแล้วมึงดูดิ ให้มาแค่สองนาทีเองไอ้บ้าคือมันให้มาสิบสิบห้าแหละ อ่าคือคุณจำไว้นะกด spacebar เพื่อเอาสมุดใช่ไหม โอเค อันนี้มันเอาไม่ได้คือไอ้ทำไมรอบที่กี้ผมเอาได้ล่ะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันให้กูกดตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่โอ้ตายแล้วมึงเอ้ย ตรงนี้แหละมันกดได้ไหม กด spacebar เพื่อเอาใช่ไหม ไอ้รอบก่อนเราก็เอาสมุดได้ไม่ใช่เหรอวะ เอ้าไอ้เหี้ยงง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเออ ให้ตายเถอะไอ้เวน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือการที่จะเอาสมุดเนี่ยคือมันต้องกดตรงไหนเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงทำไมรอบที่กี้ผมยังกดได้วะ งงเหมือนกันนะ ทำไมมันกดได้ล่ะ มันกดตรงไหนวะกูไม่เข้าใจเลย ลองดูลองดู เนี่ยกูกดแล้วอะกด N ใช่ไหม Enter หรือไอ้นี่ อ๋อนี่มันแบบ เฮ้ยโอเค อ่ะเอาไปไป เฮ้ย มันกดตรงไหนวะเนี่ย ทำไมรอบที่กี้ผมยังกดได้วะ โอ้ท่านผู้ชม ตายแล้วชีวิตกูต้องมานั่งย่อนั่งย่อนั่งย่อนั่นแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสายย่อสายย่อ ไอ้เหี้ย คือผมงงนะแต่มันทำไมรอบที่กี้มันเอาได้วะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเกม เล่นมือถือก็งงนะท่านผู้ชมโอเคเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับเกมนี้อาจจะทำให้ผมงงหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันทุกคนเพราะเวลาในการเล่นมันหมดแล้วไงไปแล้วครับสวัสดีครับผม แม่งเอ้ย